สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ หลงฟาดเรียบ channel ท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ในป่าเลยครับท่านผู้ชม อยู่กับรถเกี่ยวข้าวสมคิดทีมงานเจ๊ผาสั่งลุยเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ในป่านะครับป่าปาล์มก็มีแล้วก็ยูคาก็มียางก็มีนะครับ ตามมาถึงในป่าเลย มาดูข้าวในป่าเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมไม่ค่อยดีนะครับข้าวบางแล้วก็เม็ดเล็ก นาประมาณ20ไร่20ไร่เกี่ยวไปแล้วประมาณ เกือบครึ่งนะครับผมว่า เกือบครึ่งได้ข้าวไปประมาณอุ้มกว่าๆแล้วครับ ข้าวไม่ดีนะ ดูท่านผู้ชมข้าวบางมาก เดี๋ยวดูภาพมุมสูงแป๊บนึงก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะไปดูข้างล่างครับ มาไกลครับท่านผู้ชม น่าจะใช่ของแกหมดเลยนะเป็นข้าวดีดปนด้วยนะเป็นของแกหมดเลย ก็ทำหลายอย่างนะชาวนาเจ้าของนาคนนี้ทำหลายอย่างนะทำทั้งมันแล้วก็ทำทั้งปาล์มแล้วก็ยางด้วยนะครับ บางมากเลยครับ ก็นาป่าก็จะประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมอันไม่โตอันละไร่ ไร่กว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะก็ไม่เล็กเท่าไหร่ ลองเมื่อกี้ผมลองขับดูแล้วให้คนขับไปกินข้าว เขาทำตัวยกหน้าปั่นหน้ามาใหม่นะเป็น ระบบใช้มือหมดเลยนะครับ ขับแรกๆก็จะหลอนๆมือหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เท้าเลยนะเมื่อก่อนใช้เท้านะของสมคิดใช้เท้ายกหน้านะยกขึ้นยกลงเดี๋ยวนี้ก็ใช้ ตัวขวามือควบคุมหมดเลยนะทั้งปั่นหน้าทั้งยกหน้านะครับ คนไม่เคยขับก็จะสับสนนิดนึงครับ นะครับ ตัวนี้ใช้ยกแล้วก็ปั่นในตัวเดียวกันเลย ดันไปซ้ายก็จะปั่นหน้านะครับหมุนเดินหน้า ถ้าดันออกขวามือก็จะหมุนถอยหลังครับ แล้วก็ดันเดินหน้าก็จะดันหน้าลงปล่อยหน้าลงก็ดึงก็จะยกหน้าขึ้นนะครับ เมื่อกี้ลองขับไปแล้วขับไปประมาณ ไม่ถึงไร่มั้ง <laughs> เปลี่ยนเขากินข้าวครับ เปลี่ยนคนขับกินข้าว คนขับก็ไม่อยากหยุดนะเพราะว่าหยุดกลัวฝนตกนะอยากจะเอาให้แล้วเลยก็มาเปลี่ยน ยังพอขับได้อยู่นะครับอาจจะหลอนมือไปบ้างนะครับเพราะไม่ได้ขับนาน แล้วก็มาเจอระบบควบคุมแบบนี้ด้วยก็หลอนไปใหญ่เลย แต่ถึงก็ยังขับได้อยู่ สักครึ่งวันก็น่าจะคล่องตัวแล้วนะครับ สบายกว่าเท้านะถ้าใช้เท้าก็จะเมื่อยช่วงเข่านะ ถ้ายกขึ้นยกลงทั้งวันนะยิ่งเกี่ยวทั้งวันทั้งคืนด้วยโอ้โห ขานี่แทบก้าวไม่ออกเลยแบบนี้ก็สบายนะ แต่ระบบตัวเดินต้อง มันอยู่คู่กันนะฝั่งนู้นนะ ตัวเดินสองข้างคือ ต้องให้ช่องว่างน้อยที่สุดอ่ะ คือเวลาเราเลี้ยวไม่ต้องฉีกมือเยอะเพราะว่าเรา คุม control อยู่มือเดียวนะตัวเดิน คือช่วงว่างให้มันน้อยที่สุดอ่ะตอนเลี้ยวตอนอะไรไม่ต้องฉีกมือเยอะไม่เมื่อยมือ ถือว่ายังใช้ได้ไม่ว่างเยอะนะเลี้ยวได้เลี้ยวสลับล้อได้อยู่นะครับ ถ้าว่างเยอะก็เลี้ยวสลับล้อไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ข้างเดียว control อยู่ข้างเดียวเลยทั้งซ้ายทั้งขวา แทบไม่มีฟางออกเลยนะครับท่านผู้ชมข้าวบางมากเลย ก็จ่ายฟางแล้วก็ตีหมักไว้ก่อนนะน่าจะตีหมักไว้ก่อนว่านาเดี๋ยวนี้ต้องทำพร้อมกันนะ ถ้าทำเจ้าเดียวทำไม่ได้นะผมว่าเป็นนาติดป่าหมดเลยครับถ้าเหลือเจ้าสองเจ้านกกินหมดแน่นอนเลย ว่ารอบๆรอบๆกันมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยครับ คนขับก็นั่งสบายเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างล่างนะครับท่านผู้ชม โอ้ ก็บรรยากาศข้างล่างก็จะได้อรรถรสหน่อยครับเพราะว่าได้ยินทั้งเสียงเครื่องเสียงท่อแล้วก็ เห็นรถแบบเต็มๆคันนะครับ ข้างบนอาจจะเห็นอะไรไม่มากครับอาจจะเห็นมุมกว้าง ข้าวดีดเริ่มมาแล้วครับ ก็ระบาดนะข้าวดีดแก้ไม่หายนะครับ ถึงจะใช้รถตัดใช้ยาลูกก็ไม่หายยังมีเหมือนเดิม เจ้านี้มีอันนี้ มีทั้งข้าวดีดแล้วก็ต้นกกต้นสามเหลี่ยม มาอีกคันแล้วครับท่านผู้ชมเห็นมาแวบ มาสองคันนะครับ คันนั้นเพิ่งจะเกี่ยวเสร็จอีกเจ้ามาช่วยกันครับมาลุม ก็เจ้าของนาบอกว่า ก็เหมือนทุกๆเจ้าที่ผมไปถ่ายนะครับถ้าราคาข้าว อยู่ราคานี้อยู่ก็ น่าจะไม่ทำนะน่าจะปล่อยให้เขาเช่านะครับ เพราะว่าวันนี้ราคาข้าวอยู่ที่ 5,400 นะครับ ถามเจ้าของนามาเมื่อกี้นะครับถ้าราคายังอยู่ราคานี้ก็อยู่แกก็จะไม่ทำนานะจะปล่อยเขาเช่า ทำแล้วก็ไม่เหลือนะครับเพราะว่าแกมีทั้งปาล์มแล้วก็มียาง แกบอกว่าทำยางดีกว่าครับกรีด 3-4 มีดก็ได้1,000แล้วครับ ข้าวนี่โอ้โห แย่มากราคา นี่ยังดีนะครับเป็นนาเช่าเป็นนาตัวเองนะครับถ้านาเช่านี่ถ้าไม่เหลือเลยแล้วข้าวอย่างนี้ด้วยข้าวบางไม่ได้ข้าวอย่างนี้ได้เสร็จเลยครับ อันนี้ยังดีเป็นนาตัวเองนาตัวเองก็แทบไม่เหลือเลย แกบอกว่าถ้าราคายังอยู่ราคา 5,000 กว่าๆแกก็ ให้เขาเช่าครับไม่ทำ มาแล้วครับ อาจารย์ต้นแล้วก็อาจารย์ตั๊กนะครับ <laughs> ไปเกี่ยวมาแล้วนะครับ 6 ไร่แล้วก็มาช่วยกัน น่าจะได้แค่อุ้มเดียวนะ มาช่วยก็น่าจะเกี่ยวได้แค่อุ้มเดียว ข้าวไม่ดี โอ้ น่าสงสารเจ้าของนา เนี่ย ยิ่งข้างบนนี้มีแต่หญ้าเลยครับท่านผู้ชม มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปคุยกับเขาสักหน่อย ไม่ได้เจอกัน ว่าน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง เกือบเดือนแล้ว นี่มาในป่าผมยังตามมาอยู่เลย จากที่อู่มาเกี่ยวทีนี้ก็ประมาณ โอ้ 40 น่าจะ 40 กว่ากิโลนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ โอ้ อาจารย์ตั๊กนี่เกี่ยวได้แล้วมั้งเนี่ย เอาได้แล้วมั้ง น่าจะคุ้นมือแล้วมั้ง มาใหม่ๆ ไม่คุ้น control ซ้ายมือนะครับ ย้ายจากซ้ายไปขวา อันนี้น่าจะคุ้นชินแล้วล่ะ อยู่หลายเดือนแล้วครับ อาจารย์เกี่ยวมากี่ไร่ 6 ไร่ ไปไหนอ่ะ เอาเลย เอาได้ยังอ่ะ ปล่อยให้เกี่ยวได้ยัง เอาเลย โซโล่เลย โล เห็นไหม ถ้าไม่รักกันจริงก็ไม่มาหาเลยนะเนี่ย เห็นป่ะ ไกลขนาดนี้ยังหาเจอเลยเห็นป่ะ เออ ใช่ไหม เดี๋ยวขอค่าน้ำมันกลับหน่อยนะ
5 บาท
<laughs> อุตส่าห์มาหา เอาเลยโซโล่เองเลย ได้ถึงอุ้มหรือเปล่า มีแต่หญ้า เพิ่งจะได้ไปอุ้มเดียวเองอ่ะ เออ ข้าวมีดี ไร่ละ60ถัง ไปหรือเปล่า ได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า ไร่60ถัง ยิ่งข้างบนนี่ยิ่งมีแต่หญ้าเลย เจ้านั้นดีไหม แล้วรถตัวเองก็มีทำไมไม่มาเกี่ยวล่ะ ปลายท่อไปไหนอ่ะ ปลายท่อหายไปไหนแล้วอ่ะ เออ <laughs> ให้มันหอนนะ ให้มันหอนเหมือนอะไรนะ <laughs> อ๋อ ตัดปลายออกแล้วมันหอนใช่ไหม ไปได้ไปไหนอ่ะ
ไปนั้นถอดออกเสียงหวานเอาไว้ลงอีสาน
นี่ คัน
ไปหากินในป่าไปนั่นน่ะ
อ๋อ จะไปร้อยเอ็ดกับเขาเหรอ เขาจะให้ไปหรือเปล่า เอากลางนานเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวมันเขย่าลงเองแหละ คันนี้ได้ตัดอุ้มออกไหมเนี่ย อุ้มเดิมอยู่ใช่ไหม ตายแล้วแค่กลางอุ้มมันกลาง ไม่เป็นเลยอ่ะ ตัก กลางเสร็จแล้วลงมาคุยกันดีกว่า มานั่งคุยกันดีกว่าให้เขาเกี่ยวไป เอ้า ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จยัง ตายแล้วกว่าจะกางอุ้มเสร็จเขาเกี่ยวเสร็จแล้ว โอ้ตายตายตาย ไปเขาอ่ะหรือไปข้างล่างกันก่อน ไม่ได้เกี่ยวมั้งข้าวอ่ะ
มัน ต้องทำการแสดงอีก ไอ้เรื่อง วันวันพันกว่าเรื่อง
อืม กินข้าวยัง
ยังนี่มาหากินข้างหน้าเนี่ย
อ้าวนู่นข้าวอยู่ทางอ่ะ เป็นไงเหนื่อยไหม มีคนให้กำลังใจก็ตอนนี้
มีเยอะแยะ
มีอยู่นี่มีเด็กใหม่หรือยังอ่ะ
มีแล้วพี่
<laughs> มีแล้วนะกับคนเก่าเฮ้ยงัดงัดดีๆ <laughs> กับคนเก่าเลิกกันยัง
ยัง
ถ้าเลิกบอกเลยนะ
<laughs> พี่
<laughs> บอกพี่เลยนะถ้าเลิกบอกเลยนะ ส่งข่าวหน่อย โอ้โห รูปหล่อแฟนเยอะ
เมียน้อง
ไม่น่าแฟนเยอะไม่น่าเจ้าชู้เลย
เมียน้องก็ไม่เว้นนะ
<laughs> โอ้โหแล้วข้าหมออันนู้นเต็มอุ้มแล้วเนี่ย
พี่ไม่ไปถ่ายโอเจริญหน่อย
ไหนอ่ะ โอ๊ตอยู่ไหน โอ๊ตโทรไปหาเขาแล้วเขาไม่รับสาย โอ๊ตใหม่ป้ายแดงอ่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็ติดต่อกลับมาหน่อยนะ <laughs> โทรไปไม่รับสายเลย ในช่องก็อยากจะรีวิวรถใหม่กับเขาบ้างอ่ะรีวิวแต่รถเก่า ไม่มีรถใหม่ให้รีวิวเลย โอ๊ตมาใหม่ป้ายแดงนะแถวบ้านผมอ่ะยังหาตัวไม่เจอนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวหา เนาะเดี๋ยวตักไปด้วย น่าจะได้แค่อุ้มเดียวมั้งลงไปอาจารย์ต้นเนี่ย หมดแล้วครับ กี่ไร่รู้เนี่ย18 ไร่
เนี่ยนะ ได้กี่อุ้มแล้วพี่
ได้ไปอุ้มเดียวนี่อุ้มที่สองกำลังเต็มเนี่ย
เหรอ
ข้าวมีดี ไปดีกว่าเดี๋ยวไปหาดูรถตีดินป้ายแดงหน่อยโอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ